อาคารอนุบาลที่เราอยู่ตอนนี้ค่ะ ตอนที่พี่หวานมาก่อตั้งตอนแรกเนี่ย เราตั้งใจจะทำอนุบาลบนพื้นที่ตรงนั้นสำหรับเด็ก สองร้อย คน แต่ปรากฏว่าเราเปิดไปได้แป๊บเดียวค่ะ ไม่กี่ปี ความต้องการมันเยอะมากในช่วงนั้น ก็เลยจะต้อง ทำห้องเรียนขึ้นอีกเท่าหนึ่ง สำหรับเด็ก สี่ร้อย คน ทั้งบอร์ดเราก็ตัดสินใจว่าเอางี้ไหม เราสร้างอาคารอีกชุดหนึ่งสำหรับเด็ก สองร้อย คน โดยเราไม่เพิ่มจำนวนไม่รับเด็กเพิ่ม แล้วเราก็เอาเด็กเนี่ย สี่ร้อย กระจายมาอยู่ในสองพื้นที่ ซึ่งมีพื้นที่มากกว่าเดิม หนึ่งเท่าตัว ก็ทำให้เด็กๆเนี่ยมีพื้นที่มากขึ้น แล้วอาคารเดิมอะค่ะ เนื่องจากว่ามันอยู่มาระยะหนึ่งแล้วเนาะ ยี่สิบ ปีได้แล้วเป็นอาคารชุดแรกของเราเลย เราก็จะถอด บางส่วนออกไป เพื่อให้มันเกิดความโปร่งโล่งสบายทั้งสองส่วน
วันที่เก้าพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบหก มาวาง อิฐก้อนแรก วันนี้เราเห็นได้ว่าอิฐก้อนนั้น มันกลายเป็นความเจริญก้าวหน้าตามคติที่หลวงพ่อปัญญามอบไว้ว่า รากฐานของตึกนะคืออิฐ รากฐานของชีวิตคือศีลธรรม เราได้รักษาตึกไว้งดงาม แล้วก็รักษาผู้ที่มาอาศัยคือเด็ก ผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่ ไว้ใจพวกเรา พวกเราที่มาเป็นผู้ดูแล โรงเรียน Plearnpattana เนี่ยครูเนี่ยคือ ผู้มีจิตวิญญาณพิเศษคือรักลูกคนอื่นอะแต่การที่เราสร้างเขาให้เป็นคนรู้จักว่า ชาตินี้เราเกิดมาแผ่นดินนี้ก็รักษาไว้นั้นความคิดต้องล้ำยุค ความคิดที่มาเพิ่มสติปัญญาให้กับเราอย่านิ่งดูดาย เติมเข้าไปในเด็กเติมเข้าไปในเรา ก็ขอให้ลองไปขยายผลไว้ดูตรงนั้นนะที่ให้ไว้ในปีนั้น แล้วก็เกิดผลมาถึงวันนี้ โรงเรียนนี้ หรือว่ากลุ่มอาคารนี้หรือกลุ่มอนุบาลเนี่ย คือสถานที่ สร้างชาติโดยผ่านเด็กทุกอาชีพที่ ทำอยู่ในสังคมทั้งโลกนี่แหละ ต้องผ่านมือครูทั้งนั้น นั้นครูทำที่นี้ที่เดียว แต่ช่วยชาติช่วยโลก เราจะเติมสิ่งที่งดงามให้เด็ก เราอย่าวิ่งตามจนกระทั่งสร้างลูกหลานเราเนี่ยไปรับใช้ใครทั้งโลกลืมรับใช้แผ่นดินไทย อันนี้น่ากลัวมากขึ้นในปัจจุบัน จิตสำนึกเขาเกิดเราเห็นได้ชัดเลยตั้งแต่อนุบาลไป นั้นก็ขอให้ทุกท่านนะ ฉันฝากปีนี้ว่าให้ รับรู้กันว่าเราจะสร้างชาติโดยผ่านเด็กขอให้เด็กของเราจงเป็นคนดีของชาติแล้วไม่ทิ้งพ่อแม่อามาขออนุโมทนาเนาะ